เคยสงสัยไหมว่าใครเป็นคนสร้าง AI คนแรก หลายคนอาจจะนึกถึงนักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน แต่ความจริงแล้วมันย้อนกลับไปไกลกว่านั้นเยอะ เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 นู่น มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเอดา เลิฟเลส เธอเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอังกฤษ แล้วรู้ไหมว่าเธอทำอะไร เธอเขียนสิ่งที่เรียกว่า Algorithm สำหรับเครื่องคำนวณของชาลส์แบเบจ Algorithm มันคืออะไรหรอ เพื่อนผมถาม มันก็คือชุดคำสั่งที่บอกให้เครื่องจักรทำงานตามที่เราต้องการไง สิ่งที่เอดาทำมันล้ำหน้ามาก จนหลายคนยกย่องให้เธอเป็นโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลก และเป็นผู้ที่ริเริ่มแนวคิดเกี่ยวกับ AI แม้ว่าเครื่องของแบเบจจะไม่เคยสร้างเสร็จสมบูรณ์ แต่แนวคิดของ Ada Lovelace นั้นเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนา AI ในปัจจุบัน ดังนั้นถึงแม้จะไม่มีใครสร้าง AI ที่ซับซ้อนเหมือนวันนี้ในยุคของ Ada แต่เธอคือผู้ที่วางรากฐานความคิด และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการสร้าง AI ในยุคต่อๆมา สรุปคือ Ada Lovelace คือผู้ที่ริเริ่มแนวคิด AI คนแรกนั่นเอง